สวัสดีทุกท่านครับ ผมเองโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมเองได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้นะฮะจากตำรับตำราหลายๆเล่มนะฮะจากในโลกของอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จทางด้านต่างๆ เพื่อที่จะมอบให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ เป็นการสรุปรวบรวมนะครับว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้มีแขนไม่ได้มีขา หรือบางท่านลุกจากเตียงไม่ได้ ก็ยังประสบความสำเร็จ หรือบางท่านนะฮะทั้งหูหนวกและตาบอด หูหนวกและตาบอดด้วยนะฮะ อย่างเช่นคุณเฮเลนเคเลอร์ ซึ่งผมเองประทับใจใน quote คำพูดของท่านนะฮะที่มีอยู่หลายคำนะครับที่บอกไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับว่าเชื่อว่าไม่มีผู้มองโลกในแง่ร้ายนะครับ สามารถหรือเคยนะฮะค้นพบความลับของดาวฤกษ์หรือล่องเรือไปยังดินแดนที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็น มันคือแรงบันดาลใจคือความสำเร็จคือความเชื่อมั่นนะครับที่มีอยู่ในใจของเราทุกคน ถ้าเราเชื่อว่ามันมีอยู่ในหัวใจของเราแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปได้ ผมจึงอยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่า เราเองมีแขนมีขามีกายาที่แข็งแรง เรามีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วิเศษสุดแล้ว จึงอยากจะฝากทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป รักทุกท่านครับ